อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์ครับ วันนี้วันพระครับ วันนี้นุช ต้มจืดครับใส่เห็ด ต้มจืดเห็ดหูหนู อืมต้มจืดใส่หูหนูเยอะ หมูเด้งครับเกี๊ยวหมูเด้ง ใส่หมูเด้งลงไปครับ ข้าวก็หุงแล้วครับ ใส่น้ำไปอีกนิดนึง อนุโมทนาสาธุใส่บาตรด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นุทุกทุกคลิปทุกทุกวัน ขอบคุณนะครับ รับบุญด้วยกันครับ